สามสองหนึ่งทำคลิปแล้วโอเค โอเค นี่อะไรทำจริง ไม่รู้ชมจื้อ สปริงสปริง ทำเกียรติเลย โอเค วันนี้จะมาเล่นแมป โอเค แล้ว ขอให้ว่าดีๆวันนี้จะมาเล่นแมปจอ พร้อมกับ เล่นแบบในเมดเด็ สุดโอ้โห เออ what the hell what the hell is this thing I am ดิแอบเล่นมุก นี่คือมุกที่แท้จริง Stop to do Stop to do Warning มุสตาฟามุสตาฟาเมียวเซโมจิกะ ดูเล่นบราดึกโอ้โหทำคลิปดึก ทุกวันจะทำคลิปดึกอือ วันนี้คลิปประชัน เออไม่นะเล่นสองคน คุย คุยคุย คุยเอ้ยเอ้ยเล่นสามคน เล่นคนนะ แบก บ๊ายบายนะไอ้กู โหลด Among Us เข้าไปในเกมเสร็จแล้ว Among Us นั้นก็จะตายในเกมเสร็จแล้วเรานั้นก็จะตายในเกมอีกรอบ epic ไหม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอบไหม ทำไมไม่ตอบอ่ะ epic ไหม ทำไม epic ใช่ไหม epic ไหมคลิปอ่ะคลิป epic ไหมอ่ะ นี่คือร้านมือถือเลย มาให้คน มา speedrun เก่งเว้ย แค่นี้แหละ speedrun เก่ง ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะ แปลกอะ เช็คก่อนไม่มี เดี๋ยวเขาจะตั้งสีเหลืองบนเมื่อไหร่ก็จะไม่ทัน ให้แบบฟาสไปเลยไม่สนใจทั้งนั้นอะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวทำ อุตส่าห์จะได้ speedrun โอ้ยต่อย ไม่มีใครรอดโอเค แล้วคนนี้เขารอดเว้ยขอบคุณด้วย แต่ดีนะที่จะมีอ่ะ นี่ไง I'm back back from the dead ตู้กลับมาแล้ว เออ เออ คลิปนี้คำหยาบเยอะมาก โอ้ มันจะเสียง ไอซียูได้อื้อหือฉลาดเกิน พี่อบู ที่พักไข่เนี่ย คือฟ้าเดี๋ยวเมื่อกี้ตายไปหนึ่งดอก เดี๋ยวซีกมาเร็ว สวัสดีท่านซิอะไรวะ เมื่อกี้คืออะไรอิลูมินาติ ไอ้เอียว โอ้ย เอียวไอ้ ดูดู เออไม่มีใครเจอเลย ดูดู ดู ดู คือ กลัว แต่ห้องนี้ไม่ตรวจเลย เออไม่มี ห้องนี้ล่ะไม่มี ห้องนี้ล่ะมี ห้องนี้มีไหมเพื่อน อีคงมีเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอ ไม่เจอเลยเหรอ มันหายากเลยขนาดนั้นเลย เดี๋ยวตรงนี้อ่ะเอ้า เจอแต่เงินโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ก็เปิดหมดแล้วอะฮะ โอ้โห เอออะไร อืมห้องนี้เหมือนจะเกิดอะไรขึ้น จะไม่เจออีกเหรอ ไอ้ตรงนู้นดูแปลกนะ ก็ไม่เจอ ตรงไหนเนาะ มีตรงไหนไม่ตัวจริง เฮ้ยได้แล้วโอ้โห I'm back I'm back I'm back เลย ไปแล้ว ตาย ตายไปหนึ่งนะ ไปกันแหละ อะไร เปิดประตูก่อน เอ้ยโอ้ยรีบไปไหนเนี่ย โอ้โหเจอฟีกเร็วมาก คุณเจอแล้วแหละ มี มันจะมาเร็วเหรอ มีอะไร อืม เดี๋ยวสิ รีบขึ้นไปแล้วก็ได้ ดับ เจอแล้วโอ้โหเที่ยวมาตั้งนานโห และ เวลารันโพอยู่ไร ไม่ได้อยู่ชั้นล่างนี่แหละ ไปแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่ไปก่อนแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย นายเขาเออเจอกูกูตาย ดีนะ โอ้เนี่ยรอดไม่ได้เนี่ย เกือบจะรอดแล้ว โอ้ย มา ไม่น่ารอดเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้กลับที่ดี แบบนี้เป็นสิ่งที่ดังโคตรอันตราย ได้ เสียงดังแค่ไหนดูก็ทนด้วย โอเค พอใจยังภาษารัสเซีย ช่วย ไฟเตอร์ ทุกคนเงียบ เออ เออไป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  เนี่ย ไอ้กดนี่นะ มา มานำแล้ว ไม่เปิดอะไรกันดีเนี่ยพี่ นี่อะไรฮะ หวยโหย ยิงก็ไม่ซินซิน เรียนตามไม่ทัน โอ้โห เห็นไหม โอเคขอบคุณ เขาก็จะเปิดได้แล้วแหละ เปิดได้แล้ว เจอกัน กูจะไม่รอดแล้วเนี่ยอื้อหือ เออแบบประวัติเลยใช่ไหมไม่ได้หรอกต้องเล่น อ๋อ Trouble with Lunch โอ้ดูเพื่อนดีกว่า โอ้โหเขานอนเล่นคนเดียวหรือแค่กูคนเดียว ต้องเล่น เออ งานเลยมั้ย งานในการเล่นเกมและเกมมันไม่ใช่ธรรมดานี่และเกมเล่นง่ายมากที่ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ท่านผู้ชมตอบได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ท่านผู้ชมตอบได้ ท่านผู้ชมต้องกดไลค์ให้ด้วย เว้ยเว้ยติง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 เมื่อกี้เล่นแบบอะไรอ่ะดอใช่ไหม